สวัสดีค่ะพ่อเป็ดค่ะ
เออโสดีทุกคนโสดมาเรื่องวัน
ค่ะ
เอามันทั้งหลังทั้งบนเลยงวัน
ค่ะ มาติดตามแนวทางกับคุณพ่อเนาะ
แมน
ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 ค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 เนาะ
ที่สาม
ค่ะ มาตามคุณพ่อ คุณพ่อว่า อุ้ย เอาคักแถวสัน นำคักแถวสันบ่ตามบ่ได้ค่ะท่านผู้ชม ต้องมาตามเนาะค่ะ ฝันเมื่อไรนี่คุณพ่อ
เมื่อคืนนี่ตัวนี้
เมื่อคืนนี่
พันต้นไม้พันเขาให้เลยลางนะ
โอ้ เขาให้เด็กลาง
เออเมื่อคืนให้เลยลาง
มาตามคุณพ่อมื้อนี้วันที่ 11เด้เนาะ
11
ค่ะ เอาเว้าสู่ฟังในคุณพ่อฝันแนวใดเนาะ
<coughs> พันว่าไปจะไปใส่เราไปเที่ยวใส่เราน้องเขาเป็นน้องเขาประท่าน แลน้องเขากับประท่านแลไว้กับประท่าน บ้านนี้เลย มีหมอหนึ่งลูกสาวหมอหนึ่งนั่นโมโหซื้อเขา
ลูกสาว
ลูกสาวมันกับลูกเคยมัน เงื่อนนั่นเคยเป็นหมู่กันตะกี้ เป็นหมู่กันแต่ข้าวพูนละ
เป็นหมู่ในฝันบ่หรือหมู่อีหลี
เป็นหมู่ ได้พันนั่นละ
โอ้เป็นหมู่ในฝัน
แต่เงื่อนมันหลังเดียวหลังเก่าๆหรอกมันเงื่อนมีหลังหนึ่งคนหลังหนึ่งนะ
ค่ะ
มาเลยยามไปสอบมัน ห่วย พอเป็ดตัวนั่นคนว่าพอแป้งตัวนั่นมันว่า มาเลยว่าเลยยางไปสอบมันยังล่ะ ใส่ละพอมึงแม่มึงไปใส่ที่พ่อแม่ตายหมดแล้วคนว่า
โอ้
ตายทั้งสองแล้วคนว่า โอ้โหคนขี้ลูกโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อืม ค่ะ
พอคอยใต้บ่ได้คนว่า โอ้เจ้าไปเสียวกันบอกก็พอคอยมันว่าอีถาม
อืม ผู้หญิงถาม
มียิ่งลูกสาวคนน่ะ
ค่ะ
กูจะไปเสียวกันยังไงกูเป็นหมู่กันแต่ข้าวเป็นผุดมันจะเรียนนี่กูจะหลงข้าวอ่ะ
อืม
กูเป็นหมู่กันแต่ข้าวมึงเป็นเด็กหน่อยๆดำๆทอขากูนี่ว่าบอกกับลูกสาวคนนะ
ค่ะ อืม
แต่มึงเลยลูกสองคนแล้ว เอาเลยว่านะ
ค่ะ
บ้านเขาเล่นลงไปทางสองมือเขาก็ลงไปปุ๊บมันลูกเคยคนมา ไปคือ เนี่ยแป้งหัวคนว่า บอกมาแน่คนว่าบาดได้นะ
ลูกเขยน่ะบ่โอ้ผัวเพิ่น
ผัวคนนั้น ผัวอีนั่นนั่นละ
ค่ะ
อย่างนั้นมันเขามาคุยกันนะมันใส่ฝายินเก่าๆดอกฝายินเก่าให้ฝายินรูนก้อนหมดละ
ค่ะ อืม
เก่าๆมันมาคุยกันจังสิ เราหูกันที่ใส่มันหูกันอยู่แต่ว่ามันเที่ยวว่าหมู่กันแต่ตะกี้คนว่า แต่โดนแห้งว่า
ค่ะ
บ้านนี้ ที่พ่อโอ้คอยถือเลขจน เขาทันใจเงินหมดได้เดือนเลยคนว่า เขาซื้อนะคอยซื้อ02ตู้เดียวได้คนว่าออกต้นโตเลยได้
อืมเพิ่นคุยให้คุณพ่อฟัง
เออ02ซื้อ02ไปเด้อมันว่า เงินก็ซื้องวดหันก็ซื้อเจ้าสั้นแล้วได้หนึ่งคอยซื้อ02มันว่าให้ซื้อ02ไปเด้อพอมันว่า
อืม
แต่กูบ่ไปเสียก็พอมึงดอกแต่ว่ากูเป็นหมู่กันนะ
ค่ะ
แต่มึงน้อยๆคนว่าแต่มึงใหญ่ยันเอาผัวเอาเลยว่านะ
อืม อืม
บ้านเลยมันบอกเลยว่า02ตัวเดียวมันนะ
02ตัวเดียว
ตัวเดียวเมื่อนี่ซื้อ02เด้อพอมันนะ
โอ้
พ่อก็พ่อพ่อก็พ่อว่ามันเอิ้นพ่อนะมันยิ่งนะ
ค่ะ
สุดท้ายยังมึงในกินนิดหน่อยหนึ่งดำก็ดำตัวว่า
ค่ะ
ใหญ่ขึ้นมายังดำคือเก่าอยู่ มาบอกนะ
อืมค่ะ
ดำยังสูงคือเก่าอยู่
โอ้
ซื้อ02เขาซื้อเลขเพื่อนถือเขาจ่ายเงินทันแล้วได้เลยนะคนนั้น ก็ได้ 7-8 หมื่นเพราะท่านแล้วอยู่7-8
อืม
กว่าหมื่นแล้ว
7 8 9 หมื่น
เงินถึงเป็นแสนหัวได้คนนะเขาจ่ายทันแล้วได้ซื้อตัวนี้ให้ซื้อ02ไว้เลยนะ
โอ้ ก็คืองวดนี้ให้ซื้อ02
ซื้อ02เลยพอ
โอ้
ซื้อก็ซื้อเขาจะซื้อน้ำอยู่ดอกเลยว่า อย่าลืมได้ซื้อได้มันล่ะ
อย่าลืมได้ซื้อได้
มาลงมา อย่าลืมได้พอซื้อได้มันล่ะ
อืม
ซื้อก็ซื้อตัวไว้ว่า02ตัวเดียวมันล่ะ
02ตัวเดียว
ซ้ำมันลอยคอยทำอีก02ตัวเดียวมันล่ะ
โอ้เว้าแบบกระซิบพร้อม
เอ
อืม
อได้พอสิไปนุ่งก่อนเขาแห่งขาอยู่ว่ะ เขาผัดแลน้องเขาไปน้องเขาประทัดมาเสือ
โอ
ไปน้ำผีมันผีมันแลนีเลี้ยวแห้ง
้ ผ อืม
แลนว่าขันให้กันว่าท่านเขาไปมาเสียสนจ่อยไปมาว่าได้ไปน้องเขาจ่อย
โอ้ ค่ะ
กันไปจะไปใส่วุ่น
โอ้ถ้าแม่นไปจักสิไปจั่งใดเนาะคุณพ่อเนาะโอ
แล้วเลยไปจักนะจะไปเป็นน้ำผี
้ ค่ะ บาดนี้ ขออนุญาตถามคุณพ่อเนาะ ว่าที่เขาบอกว่าเขาถูกเลข เขาจ่ายบ่ทันน่ะเบิดน่ะ เขาถูกตัวใด
จักโมโหจังโมโห
เขาบ่บอกแม่นบ่
มาบอกก็ว่ามด แส
บ่แม่นเขาแล้วบ่คุณพ่อหมากัดกันใส่ค่ะ
แต่ว่าแล้ว ว่าเขาว่าเงินจะเป็นหลายแสนหลายแสนใช่มันเขาก็ต้องจ่ายแล้วอยู่นะแต่ว่างวดนี้ต้นนี้นี่งวดนี้02ตัวเดียวเลยพอ
อืม โอ้ งวดนี้ให้ซื้อ02 แสดงว่าที่ผ่านมานี่
02 ตัวเดียว มันต้องจ่ายแล้ว
ผีผู้นี้ถูกหลายๆจนเขาจ่ายบ่ทันเบิด
ท่านแล้วท่านแล้วอยู่มันละ
จ่ายบ่ทันครบ
มันท่านครบมันจะ
แต่ว่างวดนี้นี่บอกให้
ให้ซื้อ02เลย
02 อืม
มันหลอยก็ ซื้อ02ซื้อ02มันละ
โอ้
มันหลอยแน่เลยนะ
ค่ะ ซิมพร้อม
ที่พอก็อยู่เขาก็ได้มันอยู่เทิงเฮือน
อืม
มันดูเคยเขายื่นมาเรียกว่ามันก็ซองหาพอนะ
ค่ะ
ว่า คือพอแป้งบ่น่ะคนละ
อืม
บอกมาหาในเด้อคนน่ะเขาไปคุยก็พอพัวมันเองนะ
อืม
คุยกันยังเพราะว่ามันบอกเลยแล้วมันบอกว่า02ตัวเดียวมันนะ
ที่คุณพ่อคุยนำที่บอกเลขคุณพ่อว่า02นี่เป็น
ผู้หญิงเมียมัน
ผู้หญิงบ่
เมียมัน
บ่แม่นลูกบ่แม่นผัวเพิ่นบ่
บอกผู้หญิง
โอ้ผู้หญิงบ่
แล้วมันว่า02 02มันว่า
อืม แล้วผัวนี่เป็นคนเว้าว่าถูกเลข
มันหู
แล้วเขาจ่ายบ่ทันเบิดแม่นบ่คะ
เมียมันอะไรว่า
โอ้เมียก็เว้า
ผัวมันแบบคุยกันซื่อจะบ่เคยเห็นกำลังเห็นมันว่ามันกำลังพ่อเห็นแต่ร่นแล้วมันว่าเห็นแต่ข้าวที่กี่พุ่น
อืม ค่ะ
มันก็ถือแต่ข้าวที่กี่พุ่นเนี่ย20 02ถือแต่ข้าวโอ้ยถือมาหลายปีแล้ว
อืม เขาว่า
กำลังมาเห็น เฮานั่นเห็นเขานั่นนะมันคงจะมาบอกอีกบ่เขาว่า
อืม
มันพันเห็นร่นนะแต่ถือแต่ร่นพุ่น มาฟันบานใน20นั่นว่ามาเห็นมาฟันอีกตัวนี้
20หรือ02คุณพ่อ
02นี่แหละ20
02แต่ว่าให้กลับนำเนาะ
02 ครับนั่นละ
กลับนำค่ะ แต่ว่าที่พี่บอกนี่บอก 02 02ตัวเดียว
02ตัวเดียว
คุณพ่อคิดว่าบนหรือล่าง
เฮาว่าล่างล่ะเพราะว่าเฮาอยู่รวมนะ
ล่างแม่นบ่แต่ว่า ก็กันไว้แน่เนาะ
กั้นไว้ละ
กันบนล่างไว้นำค่ะอย่าใส่ตารางอย่างเดียวค่ะ
กั้นไว้น้ำละ เพราะว่ามันบ่เคยเว้าในแต่
อืม
ทำสิลงมาปุ๊บ อย่าลืม02 02มันว่า
โอ้
อีผู้หญิงนั่น
ค่ะ
เออกูสิซื้อนำอยู่ดอกเอาเพิ่นว่านะ
อืมค่ะ
ว่าอีนั่นคนดำสูง
อืม
ผู้หญิงตัวนี้ แล้วพอสิซื้อนำอยู่ดอกว่า ซื้อได้บ่ซื้อบ่ได้เงินได้มันว่า
ค่ะ
คือของข่อยซื้อยังบ่ทันใจทันแล้วอยู่ม่อนถือก่อนมันว่า
อืมบ่แน่ค่ะท่านผู้ชมบ่แน่เนาะค่ะ
มันเว้าเรื่องจริงนะมันเว้าผีมันเว้าเรื่องจริงแห้งนะ
ค่ะ อืมค่ะ
เราพอซื้อของเขาอยู่ดอก
อืม
หามันถือเพราะว่ามันเลขล่างนะ
ค่ะ
ซื้อล่างบนนำ
อืม
แต่ป้องกันเน้นล่างอยู่แล้วเลข
อืม
แต่ว่าเลขบนมันให้มากแห้งเนาะแต่ก่อนพุ่น
ค่ะ
อัน8 9ตัวเดียว
แต่ว่ายังย้ำ89คือเก่าแม่นบ่คุณพ่อเลขบนนี่
89นะมันนี่ไม่ใช่พันทีคืนสอนเว้ย
โอ้ มั่นใจ89แฮง
แต่ว่าตัวนี้เขาให้เลขล่าง
เลข39ที่ว่าเลขล่างก็ยังย้ำอยู่แม่นบ่กันไว้แม่นบ่
เลขล่าง3 9เขาจะบอก93ตัวก่อนนะ
9339เนาะ ก็กันไว้นำ
กันตัว8 9ก็8ให้นั่นละ
ค่ะ
ตัวให้8 9ตัวเดียวนะกับ93นั่น
ค่ะเพราะว่า
แต่วิแต่อันนั้น
แต่คลิปแรกเนาะ
คลิปแรกเขาคลิป2 นะตัวนั้น
คลิปแรกค่ะคลิปแรกคลิป2ก็ยังมาย้ำ89เนาะ
แต่ว่าคลิปนี้เขาเปลี่ยนให้ไม่ขึ้น
คลิปที่ 3เปลี่ยนเป็น02
02เลขล่าง
02เน้นๆเลยแม่นบ่
เน้นๆมาให้ซื้อซุ้มเดียวซื่อๆนั่น
คุ้มเดียวเลย คุ้มเดียวเลยเนาะค่ะแคนๆบ่ต้องหลายโตถึงสิหลายคลิปก็จริงแต่ว่าบ่หลายโตเนาะคุณพ่อ
02ตัวเดียวคนว่า อะไรตัวนั้นก็ตัวเก่าคือเก่า
ย้ำค่ะย้ำให้เน้นๆเลยคุณพ่อบอกว่าเอาคักๆคุณพ่อว่าค่ะ รอโค้งสุดท้ายอีกเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นอยู่รอบมันก่อนไม่เขามาซ้ำอยู่สอง
เพราะว่าเหลืออีกอยู่ 6-7 มื้อเนาะ โค้งสุดท้ายมาตามให้อีกค่ะท่านผู้ชม แต่ว่า คุณพ่ออาจสิ เขามาฟังแล้วอาจสิว่าหลายฝันแต่ว่าเลขตัวเก่าค่ะท่านผู้ชม
หลายพันอยู่แต่ว่าตัวเก่ามันนี้
หลายฝัน เลขย้ำตัวเก่าเนาะคุณพ่อเนาะ
มันนี้เลขมันนี้
ค่ะบนนี้ซ้ำ
ก็ไหวฟังก็ไหวฟังตัวมันนี้
ค่ะซ้ำตัวเก่าคุณพ่อว่ามั่นใจแห้งเพิ่นว่าค่ะ ลอตเตอรี่ได้จะจักใบคุณพ่อ
3 ใบ
3 ใบ
ซื้อมาหาใบแล้วแต่ว่า เอาไปสองคือกัน
เขาขอไปนำบ่หรือจังได
มันหมด เขาขอไปมันมี
โอ้
มันหมด
ผู้ใดล่ะขอ
คนอยู่ใกล้
คนขายน่ะบ่
บอกคนอยู่นำกันนี่ละ
อ๋อคนนำกันขอไป
เขาไปเพราะว่ามันซื้อ
หาซื้อมันบ่ได้แม่นบ่คุณพ่อ
บ่ได้มันหมด
เอาแบ่งๆกันไปเนาะ
แบ่งกัน
เทื่อได้รางวัลที่1เทื่อได้รางวัลใหญ่
หามันได้หามันรวย
ค่ะเทื่อมีโชค
<laughs> หมออีซีกันหามันรวยก็ลองซื้อไว้เบิ่งนะ
ค่ะลองติดไว้แน่เนาะคุณพ่อจักใบเนาะ
ซื้อไปโลด สัก2-3 ใบมันละ
ค่ะ ค่ะเป็นแนวทางของพ่อเป็ดค่ะในงวดวันที่17มกราคม2568นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะ
เขาบอก ตรงๆเลยนะซื้อเอาโลด02เขาว่า
ค่ะ 02เนาะ
02กันจะลงมาเขายังบอก02เด้อเขายังบอกเขายังเสียให้อยู่เขาย้ำให้
ค่ะ ค่ะย้ำเนาะ ฝันคักฝันแน่คุณพ่อว่า
ว่าเลขล่างนั่นล่ะ
ค่ะบ่เว้าบ่ได้เนาะค่ะย่าน FC บ่ได้โชคนำเพิ่นว่าค่ะอ่ะรอโค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อเนาะ
จะลองอีกคลิปหนึ่งลองอีกคลิปหนึ่งหามันเขาคือเก่าก็ใส่เลย
อีกคลิปนึงค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ใส่ไว้เลยคือเก่านี่ก็ซื้อคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะสำหรับ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ขอขอบคุณพ่อเป็ดหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะคุณพ่อค่
สวยมาทุกคน สวยมาเด้องวด
สาธุ สาธุ สาธุ
เอาทั้งล่างทั้งบน ตรงๆ ไปเลย
มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 ค่ะท่านผู้ชม มาตามคุณพ่อเนาะค่ะ ตามแบบด่วนค่ะ เพราะว่าคุณพ่อนี่ฝันคักแฮงเพิ่นว่าค่ะ ฝันว่าได้ไปเฮือนผีเพิ่นว่าค่ะ ไปละไปพ้อครอบครัวหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นว่าเป็นหมู่กันกับคุณพ่อนี่ละเพิ่นว่า แล้วก็ไปพ้อลูกสาวของหมู่เนาะค่ะ แล้วก็ไปพ้อลูกเขยของหมู่เพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าในเฮือนหลังนี้เป็นผีเบิดทุกคนเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อนี่บ่ฮู้จักเพิ่นว่า แต่ว่าในฝันนี่ฮู้จักเพิ่นว่าค่ะ ว่าเป็นหมู่กันเป็นเสี่ยวกันเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันนี่ได้เว้าถามไถ่กันเพิ่นว่า แต่ก่อนคุณพ่อสิกลับนี่ ผีผู้หญิงได้บอกเลขคุณพ่อเนาะค่ะ ว่างวดนี้เพิ่นว่า อย่าลืมเด้อเพิ่นว่า 02 เพิ่นว่า เน้นๆ เลย อย่าลืมเด้อ 02 เพิ่นว่า บอกแล้วซ้ำบ่พอ ย่างมาใกล้ๆ มากระซิบพร้อมเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อนี่จำได้ติดตาเลยเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อเลยว่า งวดนี้ให้เน้นๆ เลยเพิ่นว่าค่ะ อาจจะลงล่างก็ได้เพิ่นว่า แต่ว่าก็ใส่บนไว้นำแน่เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นให้ 02 เน้นๆ เนาะค่ะ ขุมเดียวไปเลยเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าก็กลับนำแน่ 20 เนาะค่ะ เพราะว่าซื้อเลขบ่กลับมักตับแตกคุณพ่อว่าค่ะ เป็นแนวทางของพ่อเป็ดค่ะ อย่าลืมกลับนำค่ะท่านผู้ชม ย้ำเนาะค่ะ กลับนำแน่ค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณพ่อเนาะค่ะ ในคลิปนี้ค่ะ งวดวันที่ 17 มกราคม 2568 นี่ค่ะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณค่ะ